โอเคครับวันนี้ อยู่กับผมพ่อบ้านสายเขียวนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กันที่ แม่น้ำนะครับผมตามแถวบ้านตกปลากันอยู่ ก็ ก็ คือว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นนี้นะครับผม เขาเรียกอะไรโบลิ่งทรายเมื่อสมัยเด็กๆผมเล่นกันบ่อย ก็โบลิ่งทรายก็ประมาณว่าเอาลูกเอาลูกโบลิ่งอ่ะ เราเราจะปั้นทรายก่อนแล้วก็เอาลูกโบลิ่งมาไหลชนกัน การทำลูกโบลิ่งของเราก็คือ เอาน้ำ มาผสมกับทรายแล้วก็เอามาทำให้มันรวมตัวให้มันเกาะตัวกันก่อนนะครับผมทำให้มันเกาะตัวกันแล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆแล้วเอาไป เอาไปใส่ไว้ในในทรายที่มันแห้งเพื่อให้ลูกมันให้ลูกมันแข็งไปเดี๋ยวไปดูไปโอเคเมื่อเราได้ลูกแบบนี้แล้วนะครับที่เราผสมกับน้ำทรายผสมกับน้ำปกติเนี่ย ผมจะอาไปเอาที่ในน้ำเลยแต่ตรงเนี้ยมัน มันมีดินเหนียวเยอะเราก็เลยอยากได้ทรายล้วนๆนี่นะครับเราได้แบบนี้แล้วแล้วเราก็เอาเอาไปหมักก่อน หมักประมาณสักห้านาทีสิบนาที
ทอดปะ
ไม่รู้อ่ะก็เขาหมักอย่างเงี้ยตอนเด็กๆตอนเด็กๆเล่นกันแบบนี้นะครับตอนเด็กๆเล่นกันแบบนี้
เอา เอาไปทอดนะ ต้องชุบแป้งทอดนะดูแล้ว
นี่นะครับ นี่นะครับโบลิ่งนะครับ นี่เอามาหมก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 ไว้ให้มันแห้งพอพอประมาณนะครับ นี่
อืม
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ประมาณห้านาทีแล้ว เราทำไว้สองลูกนะครับผมลูกนี้ลูกหนึ่ง อ่าลูกหนึ่งแล้วก็ลูกนี้อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันก่อน หลังจากที่เราได้ แช่ไว้ประมาณ สี่ถึงห้านาทีมันก็จะมันก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับมันก็จะเริ่มเซตตัวหน่อยๆแล้ว นี่นะครับประมาณนี้ มันก็ยังไม่กลมนะครับมันก็จะไม่กลม เราก็จะทำเอาเอามาทำแบบนี้ให้มันกลมนะครับ อ่านี่เอามาทำแบบนี้
กลมเหมือนอะไร
ก็เหมือนลูกโบลิ่งนะครับนี่ลูก
อ๋อ เนื้อกลมเนื้อกลมเหมือนนม
โอ้ยกลมอะไรเหมือนนมละมันก็พูดไปทั่ว ใจหัวจงหัวใจแตกหมด
<laughs>
นี่นะครับนี่ก็คือลูกโบลิ่งนะครับค่อนข้างเริ่มกลมแล้วทีนี้เราก็หมักยาวๆเลยทีเนี้ยพอลูกเพราะเรารู้แล้วว่าลูกเราอะมันมันกลมแล้ว ตอนนี้มันเริ่มกลมแล้วนะ มันจะมีข้อดีและข้อเสียมันจะมีข้อเสียนะครับถ้าลูกไม่กลมอะไม่ไม่มีข้อดีเลย ข้อเสียก็คือเวลาวิ่งไปก็ถ้าลูกมันไม่กลมมันก็จะสามารถแตกกลางคันได้ง่ายนะครับ พอลูกมันวิ่งไปไม่ไม่ขนาดร่องเราต้องไปทำร่องกันอีกนะครับเพื่อให้ลูกอันนี้วิ่ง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 ได้ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าทำยังไง โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำลูกโบว์ลิ่งไว้สองลูกแล้ว สองลูกดูดิดูดิเออ ลูกโบว์ลิ่งสองลูก ตอนนี้เราก็จะมาทำรางเพื่อกลิ้งลูกโบว์ลิ่งนะครับ เราจะทำรางเพื่อไหลลูกโบว์ลิ่งให้มันชนกัน กติกาก็คือมีอยู่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าตอนท้ายไม่บอกไปดูดูดูขุดรางกันเถอะไป โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ทำลูกโบว์ลิ่ง เพื่อที่จะเอามากลิ้งนะครับ เฮ้ยเฮียตรงนี้แม่งนั่นวะ นี่แม่ง ขาวแง่เดี๋ยวนะครับลูกโบว์ลิ่งเราก็ทำไว้สองลูก ก็คนละลูกกันนะครับ เราก็จะมาขูดรางครับเพื่อรอโบว์ลิ่งแห้ง ดูประมาณนี้ก็เราไม่เอายากๆครับเอาง่ายๆนี่แหละ ขุดง่ายๆนี่แหละ
มันแรง มันแรง เป็นร่องเลย
โอเคนะครับรางโบว์ลิ่งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วชม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ ทำรางเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะมาดูลูกโบว์ลิ่งนะครับ นี่ก็ประมาณสิบนาทีนะครับ ประมาณสิบนาที ก็มาดูลูกโบว์ลิ่งกันโอ้โหเฮียมันจะบังทำเฮียอะไรรถไม่ตั้งนานไม่ขี่วะ นี่นะครับ ลูกโบว์ลิ่งของเราก็จะจะได้ประมาณขนาดนี้โอ้โหแล้วมันซัดใหญ่เลย โอ้โห นี่นะครับลูกโบว์ลิ่งของเราก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะครับผม เราก็จะบอกไว้ก่อนนะครับไม่แข็งแรงนะครับลูกโบว์ลิ่งของเราลูกโบว์ลิ่งของเราจะไม่แข็งแรงเพราะเรารีบนะครับ เรา เดี๋ยวเอาไว้วันหลัง แบบเล่นกันนานๆเลย วันนี้ก็เราก็รีบนะครับจำลองให้ดูเฉยๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันรางกันน้อย ลูกบอลก็ไม่แข็ง ลูกลูกนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานเปล่าก็เราไปดูแล้วกันได้ประมาณกี่นั่นเดี๋ยวไปดูอีกลูกก่อน มาดูอีกลูกเนี่ยมา นี่อีกลูกหนึ่ง โอเคนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ พร้อมปะล่ะ
พร้อมเลย
ลองเอาไปเราไปชมกันเลยนะครับผมวิธีเล่นของเรา เราจะเล่นกันสองคนผัด เราจะเล่นกันสองคน ผัดกันโยนโบลิ่งใส่ไหลโบลิ่งใส่ไปกระแทกกัน ใครแตกก่อนฝั่งนั้นแพ้เข้าใจไหมโอเคไปดูกันไป กติกาของเรามีแค่นี้เองโอเคนะครับผมก็เป็นคนเริ่มก่อนนะครับผมลูกโบลิ่งนี้ มันจะลงไปสู่นู่นนะครับ ไหลลงไปข้างล่าง เราก็เป็นคนเปิดหัว ไป ชม โอเคไม่มีปัญหาจัดไป มาต่อมาต่อมา ต่อมาเลยหนู ต่อโอ้โหเย้ย รู้สึกว่าทีสองทีก็เริ่มแล้วนะครับผมบอกแล้วครับว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะครับผม ลูกลูกมันไม่ได้มาตรฐานนี่ลูกผมนะครับดึงเอาขึ้นมาก่อนนะครับผมเฮ้ยเอาเอาเอาวางไว้ที่เดิม
เอาเกินไปโอเคโกงอ่ะ
วางไว้ที่เดิม ไม่ได้ โกงอะไร นี่นะครับไป เราไปชมกันนะครับใครพูดง่ายๆว่าใครกิ้งไม่ได้นี่ถือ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 ว่าแพ้นะครับ ไปนะพร้อม พร้อมพร้อมพร้อม หนึ่งสอง ปักชนเบาอะ ชนเบาอะ ชนเบาอะ
โอ้โหเละอะ
มาไว้ที่เดิมนะครับทีนี้อ่า ปั๊บ กินเนื้อกินเนื้อ กินเนื้อ
ฉันกินมัน
อ่าดูลูกของผมมั่ง มานะครับผม
อย่างนี้ได้ปะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไป ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ อ่าพร้อมนะ อ่าพร้อม ไป
โอ้โห โอ้โห
ดังปุ๊กเลยว่ะ
โอ้โห
อันนี้แรงอันนี้แรง แรงอยู่แรงอยู่ อ้าวจัดมา อือหือ อือหือ หือเฮ้ยเริ่มอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเริ่มล้าวเนี่ย
มันจะแตกวันไหนอะ
แล้วแล้วโอ้โหไม่ต้องกลัวแป๊บเดียวก็แตกแล้วถ้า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 เราไม่นี่นะ ถ้าเราถ้าถ้าเราทำไม่นานนะเราทำแค่แป๊บเดียวไง เราต้องทำนานๆอ่ะพร้อม เฮ้ยประมาณกี่ทีแล้วน่ะ สี่ห้าทีมั้งเนี่ย
สี่ห้าทีแล้ว
สี่ห้าทีมั้งเนี่ย
ทีที่ห้าแล้ว
มาเราก็ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ได้นานมาแค่ไหนนะไปชม ปล่อย ป๊อกอื้อหือ อื้อ
เราจะมาเพิ่มความลื่นกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเพิ่มความลื่นได้ไงอ่ะ
ทำไม ลื่นลองอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกมันมันถ้ามันโดนน้ำแล้วมันจะเสียศูนย์เลย
เอา ใครอ่ะ
อืมมันจะละลายทรายโดนน้ำมึงก็บ้า
ถึงไงลื่นมาไง
ทรายโดนโอ้โหพอถ่ายไปตรงนี้เห็นนะครับฟิลบรรยากาศของเชฟเต้ยเขาจะไม่ค่อยสนใจเขาจะไม่ค่อยเล่นที่อะไรเลยนะครับผม เขาจะสนใจอยู่อย่างเดียวนะครับ หากิน
มันจะยังอ่ะ
ตกปลาหากินเนี่ยสำหรับเขาเลยครับผมตัวนี้
เอาดิ
ไปไหน โอเคโอเคเดี๋ยว อ่ะโอเคเล่นกันต่อ อือหือไม่แรงยังเง่าลงอ่ะ
โอ้ยแตก
ไม่ลงแรงยังเง่า
แตก
เดี๋ยวจัดให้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 นะครับ
มันแตกแล้ว
โอ้โหไม่อยู่ไกลยังเง่าลูกอ่ะ
เอ้าก็มันมาสุดซอยอ่ะ
มาได้ได้ได้เอาปล่อยนะปล่อยแรงๆเลยทีเนี้ย ปึ๊กหือ
อุ้ยแตก
หือ
โอ้แตก
หือเป็นไงเป็นไงเป็นไงไหนดูดิแตกอ่ะโอ้โห นี่นะครับมาก่อนแล้วครับแตกแล้วแตกก่อนเลยครับผมแตกหนึ่งสวยพี่สวย มา พร้อมยัง เอาละครับ
ไป
โอ้โห แตกไปแล้วครับผมแตก วู้ฮู้ นี่ครับผู้ชนะอยู่นี่นะครับผม
โอ้ โอ้
ไม่โกง
อะไรจะ
เนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็นลูกบอลลิ่งของเราลูกนี้แตกมาแล้วครับ ลูกนี้ยังอยู่อยู่เลยโอ้โหสุดยอดครับผม สุดยอดจริงๆครับเนเต้ยสุดยอดไหมเต้ย
ไหม
โอ้โห เฮีย เรียบร้อย
โอเคแตกก่อนของฉันยังมีอยู่ดิ
ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห
เด็กของฉันยังมีอยู่
โอ้โหเด็กเฮียจริงๆครับตัวนี้
ของฉันยังมีอยู่อ่ะ
โอ้โห มันก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สมัยเด็กๆผมก็ชอบเล่นบ่อยมากเลยไอ้ตัวนี้บอลลิ่งเพราะว่าผมอยู่กับแม่น้ำ นี่ครับแม่น้ำนะครับผม นี่นะครับ อยู่กับแม่น้ำครับผม แล้วเป็นแม่น้ำน่านนะครับที่มีทราย ทรายเยอะนะครับผมทรายเยอะมาก เราก็ได้นำทรายมาปั้นเป็นโบว์ลิ่งแล้วก็เล่นกันครับ
ถ้าเกิดไม่ติดอบต
นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม
ถ้าเกิดไม่ติดอบต
เนี่ยราง
หนูใช้พี่ถีบหนูลงน้ำตอนล้างมือ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ทำเป็นรางแล้วก็เอาลูกเอาลูกโบว์ลิ่งที่เราปั้นไว้นะ ก็เอาเอาเอามาจากทรายในน้ำเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าเอามาจากตรงไหนนี่นะครับผมปกติแล้วเราจะเอาจากตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่
เร็วเกิน
นี่นะครับตัวนี้เราเราก็ใช้ได้ตอนเด็กๆนะนี่นี่ดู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 นี่นี่ดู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 อะไรนะครับ
เหมือนขนมอะ มันจะแห้งเหมือนขนมอะ
มันเน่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  ยังไงวะไอ้ไอ้ปาล์ม นี่นะครับมัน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 ก็จะขึ้นมาเป็นเจดีเรื่อยๆ
มันต้องเละอันใหญ่อันนี้มันเละเกิน
อ่ะเดี๋ยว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 เราจะให้ดูนะชัด
นี่นี่ดูของหนูนี่
นี่นะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะ ตอนเด็กก็จะมาเอานี้มาทับถมกันไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันก็ทำอะไรนะทำอะไรให้ดูนะบอลลิ่ง แล้วก็ทำหยดทรงหยดทรายอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ ตอนเด็กๆก็ผมก็จะเล่นกันประมาณนี้เนี่ยก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ